ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าสาระดีนะครับ ในวันที่ 8 ตุลาคม คศ 1940 นิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประมาณ 8,000 คน เดินขบวนครั้งใหญ่สนับสนุนรัฐบาลไทยในการเรียกร้องดินแดนคืนจากฝรั่งเศส หลังจากขบวนการของนิสิตนักศึกษาเริ่มต้นแล้ว ในวันเสาร์ที่ 12 ตุลาคม คศ 1940 ประชาชนชาวไทยอีกประมาณ 50,000 คน พากันเดินขบวนและรวมตัวกันอยู่ที่ท้องสนามหลวง เพื่อสนับสนุนรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งขณะนั้นมียศเป็นพลตรี ในการเรียกร้องดินแดนคืนจากฝรั่งเศส ในวันที่ 15 ตุลาคมนักศึกษาภาคสมทบของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 2,000 คน เดินขบวนถือคบเพลิงมายังบริเวณหน้ากระทรวงกลาโหมจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อสนับสนุนรัฐบาลพลตรีหลวงพิบูลสงครามให้เอาดินแดนในอินโดจีนที่ถูกฝรั่งเศสเอาไปตั้งแต่สมัยที่ฝรั่งเศสเข้ามายึดเอาอินโดจีนทั้งหมดไปเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ในครั้งนั้นฝรั่งเศสเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง จนไทยต้องยอมเสียดินแดนลาวและกัมพูชาให้กับฝรั่งเศสโดยสนธิสัญญาฉบับลงวันที่ 23 มีนาคม คศ 1907 การเคลื่อนไหวของรัฐบาลไทยกับประชาชนครั้งนี้เป็นข่าวไปทั่วโลก ขณะนั้นสงครามโลกครั้งที่2ในยุโรปกำลังร้อนระอุ ญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกายังไม่ได้ร่วมสงคราม กองทัพเยอรมนีประสบชัยชนะทุกแห่ง ส่วนอังกฤษกำลังเข้าตาจน และฝรั่งเศสปราชัยต่อเยอรมนีจนต้องทำสัญญาสงบศึกกับเยอรมนีในเดือนกรกฎาคม คศ 1940 เมื่อฝรั่งเศสปราชัยแล้วจึงจะตั้งรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของนายพลเปแตงโดยต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของการสงบศึกที่ทำไว้กับเยอรมนีในปีคศ 1940 ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่หมดสภาพเป็นความมหาอำนาจรัฐบาลไทยสมัยพลตรีหลวงพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีมองเห็นว่า เมื่อฝรั่งเศสหมดอำนาจแล้ว จึงสมควรที่จะเรียกร้องให้ฝรั่งเศสคืนดินแดนที่ไทยต้องเสียไปกลับคืนมา แต่ฝรั่งเศสปฏิเสธโดยอ้างว่า ปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาที่ยุติไปแล้วตามสนธิสัญญาที่ไทยได้ทำไว้กับฝรั่งเศสเมื่อปีคศ 1907 ดินแดนที่ไทยเรียกร้องคืนจากฝรั่งเศสครั้งนี้เป็นดินแดนที่เคยอยู่ในความปกครองของไทย แต่ถูกฝรั่งเศสยึดเอาไว้รวมทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน คิดเป็นพื้นที่ทั้งหมด 467,500 ตารางกิโลเมตร ได้แก่ดินแดนประเทศลาวและเขมรในปัจจุบัน การสูญเสียดินแดนดังกล่าวให้ฝรั่งเศสถึง 5 ครั้งทำให้ดินแดนของไทยลดไปครึ่งประเทศ จุดประสงค์ครั้งแรกในการเรียกร้องครั้งนี้เพื่อขอดินแดนทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงตรงข้ามกับหลวงพระบางและปากเซกลับคืนต่อมาไทยขอให้ฝรั่งเศสคืนลาวและเขมรทั้งหมดให้ด้วยภายหลังที่ทางรัฐบาลและประชาชนเคลื่อนไหวเรียกร้องดินแดนดังกล่าวคืนแล้ว ในวันที่ 17 กันยายน ค.ศ. 1940 ฝรั่งเศสปฏิเสธการเรียกร้องของไทย ดังนั้นสงครามระหว่างไทยกับฝรั่งเศสจึงไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นอกจากฝรั่งเศสจะปฏิเสธข้อเรียกร้องของไทยแล้ว ยังแสดงการข่มขู่ด้วยการยิงปืนจากฝั่งแม่น้ำโขงเข้ามายังดินแดนของไทย และส่งเครื่องบินลุกล้ำน่านฟ้าของไทยตลอดเวลา ทางฝ่ายไทยยังไม่ได้ตอบโต้แต่ก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับฝรั่งเศส ในวันที่ 13 พฤศจิกายน ค.ศ. 1940 พลตรีหลวงพิบูลสงครามได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดอีกตำแหน่งหนึ่งนอกเหนือจากตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม ในวันที่ 28 พฤศจิกายน ค.ศ. 1940 ฝรั่งเศสส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนม นับตั้งแต่นั้นมาศึกอินโดจีนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสก็เริ่มต้น คราวนี้กองทัพไทยทั้งกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศเป็นฝ่ายบุกรุกฝรั่งเศสบ้าง นับว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่ต้องรบกับประเทศมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศสโดยไม่ได้หวั่นเกรง และประชาชนชาวไทยทั้งประเทศให้การสนับสนุนเต็มที่ กองทัพบกของฝรั่งเศสจากเวียดนามเคลื่อนเข้ามาประชิดดินแดนไทยทางด้านอรัญญประเทศนอกจากนั้นก็เข้ามาถึงชายแดนจังหวัดสุรินทร์อุบลและหนองคายการเคลื่อนทัพของฝรั่งเศสเข้าชิดชายแดนไทยดังกล่าวเป็นการคุกคามอธิปไตยของประเทศไทยอย่างร้ายแรง ในวันที่ 25 พฤศจิกายน ค.ศ. 1940 รัฐบาลไทยภายใต้การนำของหลวงพิบูลสงครามจัดตั้งกองทัพเพื่อต่อสู้กับฝรั่งเศส2กองทัพกับกองพลสนามอิสระอีก1กองพลเพื่อรับมือกับกองทัพฝรั่งเศสซึ่งกำลังจะบุกเข้ามายังประเทศไทยกองทัพไทยที่จัดตั้งขึ้นเพื่อรบกับฝรั่งเศสครั้งนั้นมีกองทัพบูรพาโดยพลเอกหลวงพรหมโยธีเป็นแม่ทัพ กองทัพอีสานโดยพลโทหลวงเกรียงศักดิ์พิชิตเป็นแม่ทัพ และกองพลสนามอิสระโดยพลเอกหลวงหาญสงครามเป็นแม่ทัพ การรบทางอากาศ เมื่อสมรภูมิทางด้านภาคพื้นดินต้องตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบแล้ว ฝรั่งเศสเริ่มส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดที่นครพนมอย่างหนัก วันที่ 17 มกราคม ค.ศ. 1941 ไทยส่งเครื่องบินเข้าต่อสู้อย่างอาถรรพ์จึงสามารถป้องกันนครพนมไว้ได้ นอกจากนั้นแล้วไทยได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดในอินโดจีนอีกหลายแห่งเพื่อตัดกำลังของฝรั่งเศส การรบทางทะเล กองทัพเรือของฝรั่งเศสที่ประจำอยู่ในอินโดจีนปะทะกับราชนาวีไทยตรงบริเวณเกาะช้างในวันที่ 17 มกราคม ค.ศ. 1941 เรือลาดตระเวน รามอสปีเก้ของฝรั่งเศสระดมยิงเรือรบธนบุรีของไทยเสียหายแต่ก็ไม่จมจึงพ้นภัยข้าศึกมาได้และข้าศึกก็ไม่สามารถลุกล้ำอธิปไตยของไทยทางด้านทะเลได้อีก นับว่ายุทธการแห่งเกาะช้างครั้งนั้นสร้างเกียรติประวัติให้แก่ราชนาวีไทยเป็นอย่างยิ่งแม้ว่าเรือรบธนบุรีจะถูกข้าศึกโจมตีเสียหายก็ตาม นอกจากเรือรบธนบุรีแล้วยังมีเรือรบของราชนาวีไทยอีกหลายลำที่ได้ต่อสู้กับเรือลาดตระเวนรามอสปีเก้ของฝรั่งเศสเช่น เรือรบสงขลาและเรือรบชลบุรี ซึ่งทำการต่อสู้กองทัพเรือของฝรั่งเศสอย่างห้าวหาญเป็นผลให้กองเรือรบของฝรั่งเศสต้องถอยหนีไป ในขณะที่การรบยังไม่สิ้นและฝ่ายไทยเป็นฝ่ายยึดพื้นที่ในอินโดจีนไว้ได้หลายจุดนั้น ญี่ปุ่นซึ่งกำลังเป็นมหาอำนาจอยู่ในเอเชียได้เสนอตัวเข้ามาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยให้ไทยกับฝรั่งเศสเลิกรบแล้วหันมาทำการเจรจา รัฐบาลไทยกับฝรั่งเศสตอบตกลงตามข้อเสนอของญี่ปุ่น และหยุดยิงกันในวันที่ 28 มกราคม ค.ศ. 1941 เมื่อมีการหยุดยิงแล้วมีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมา2คณะ คณะหนึ่งทำการเจรจากับผู้แทนของฝรั่งเศสบนเรือลาดตระเวนนาโตริที่ไส้ง่อนในวันที่ 29 มกราคม ค.ศ. 1941 อีกคณะหนึ่งมีกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์เป็นหัวหน้าคณะเดินทางไปเจรจาสันติภาพกับฝรั่งเศสที่โตเกียว ในวันที่ 9 พฤษภาคม ค.ศ. 1941 และได้ลงนามในอนุสัญญาโตเกียวกับผู้แทนฝรั่งเศส จากอนุสัญญาโตเกียวฉบับนี้ไทยได้ดินแดนต่างๆกลับคืนมาดังนี้คือ ดินแดนฝั่งขวาของหลวงพระบางจำปาสักศรีโสพล พระตะบอง และดินแดนในกัมพูชา ต่อมาไทยได้เอาดินแดนที่ได้จากฝรั่งเศสครั้งนี้มาแบ่งแยกเป็น4จังหวัดคือจังหวัดพระตะบองจังหวัดพิบูลสงครามจังหวัดจำปาสัก และจังหวัดหลานช้าง เป็นอันว่าการรบระหว่างไทยกับฝรั่งเศสครั้งนี้ ไทยได้ดินแดนกลับคืนมาหลังจากที่ถูกฝรั่งเศสบีบบังคับให้ไทยยกให้ตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสเข้ามาล่าอาณานิคมในอินโดจีนคณะบุคคลที่นำความสำเร็จมาให้กับประเทศไทยครั้งนี้มีหลายคนด้วยกัน ซึ่งอยู่ใต้การนำของหลวงพิบูลสงคราม ซึ่งเมื่อสงครามครั้งนี้ยุติลงแล้ว ได้พระราชทานยศเป็นจอมพล นอกจากนั้นก็มีกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ นายควงอภัยวงศ์หลวงพรหมโยธีและพันเอกประเสริฐสุดบรรทัด สงครามอินโดจีนไทยและฝรั่งเศสที่เกิดขึ้นขณะโลกกำลังอยู่ในสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นความปรีชาสามารถของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่มองเห็นว่าเมื่อฝรั่งเศสแพ้สงครามในยุโรปแล้วอธิปไตยของฝรั่งเศสเหนืออินโดจีนย่อมเปลี่ยนไป ดังนั้นจึงเป็นโอกาสของไทยที่จะเอาดินแดนของไทยคืนมาก่อนที่อธิปไตยของฝรั่งเศสในอินโดจีนจะเปลี่ยนแปลงไป และขณะนั้นฝรั่งเศสไม่มีกำลังพอที่จะคุ้มครองอินโดจีนได้เนื่องจากแพ้สงครามในยุโรป เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองดำเนินต่อไปในเวลาต่อมาญี่ปุ่นและสหรัฐเข้าร่วมสงครามทำให้โฉมหน้าของสงครามเปลี่ยนไป เยอรมนีซึ่งเป็นฝ่ายชนะในครั้งแรกกลับเป็นฝ่ายปราชัยต่อพันธมิตร ด้วยเหตุนี้เองฐานะของฝรั่งเศสจึงเปลี่ยนแปลงไป เมื่อพันธมิตรเริ่มยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีประเทศฝรั่งเศส เพื่อพิชิตเยอรมนีกองทัพฝรั่งเศสเสรีนอกประเทศได้เข้าร่วมกับฝ่ายพันธมิตรดังนั้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติแล้วฝรั่งเศสจึงเปลี่ยนฐานะจากผู้แพ้สงครามในระยะแรกกลายเป็นผู้ชนะไปและกลับเป็นประเทศมหาอำนาจอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงแล้วรัฐบาลใหม่ของฝรั่งเศสจึงเรียกร้องเอาดินแดนที่เสียให้ไทยกลับคืน รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามผู้เอาดินแดนกลับคืนมาได้เพียงระยะเวลาอันสั้นจึงลาออกหลังจากนั้นจังหวัดพระตะบองจังหวัดพิบูลสงครามจังหวัดจำปาสัก และจังหวัดล้านช้างที่ไทยได้มาครอบครองอยู่5 ปี 9 เดือน 15 วัน จึงต้องคืนไปให้ฝรั่งเศสในวันที่ 12 พฤศจิกายน ค.ศ. 1946 ตามสัญญาวอชิงตัน เมื่อมองดูอีกมุมของประวัติศาสตร์ชาติไทยในช่วงเวลานั้นจึงพบความจริงข้อหนึ่งที่เราคงพอจะมองเห็นว่าประเทศเล็กๆและไม่มีอำนาจอย่างไทยนั้นไม่มีอำนาจเพียงพอที่จะต่อรองในทางการเมืองได้ กว่าไทยจะได้ดินแดนกลับคืนมาต้องใช้เลือดเนื้อและชีวิตเข้าแลกแต่ฝรั่งเศสซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจและยังมีพันธมิตรเป็นมหาอำนาจอีก เมื่อต้องการดินแดนกลับคืนเพียงแต่ใช้วาจากล่าวบีบบังคับไทย ไทยก็ไม่มีทางเลือก เพราะไม่มีมหาอำนาจชาติใดยืนอยู่ข้างๆไทยจริงๆมีหนำซ้ำกลับเข้าข้างฝรั่งเศสแล้วบอกให้ไทยคืนดินแดนดังกล่าวให้ฝรั่งเศส ซึ่งไทยก็ต้องจำใจปฏิบัติตามในการบีบให้ไทยคืนดินแดนให้ฝรั่งเศสนั้นมหาอำนาจผู้ชนะสงครามคืออังกฤษและสหรัฐอเมริกาเห็นด้วยกับฝรั่งเศสที่ตกลงให้ไทยเข้าเป็นสมาชิกองค์กรสหประชาชาติได้ถ้าหากไทยยอมคืนดินแดนทั้ง4จังหวัดให้กับฝรั่งเศสดังนั้นการเข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติของไทยจึงต้องแลกด้วยดินแดนจำนวนมหาศาล ศึกอินโดจีนระหว่างฝรั่งเศสกับไทยกลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว วิญญาณของนักรบที่เสียชีวิตในการร่วมรบครั้งนั้น ได้ฝากวีรกรรมไว้ให้อนุชนชาวไทยในรุ่นต่อมาได้รับรู้ถึงการเสียสละของพวกเขา ซึ่งชาวไทยทุกคนในปัจจุบันจะได้เห็น ถ้าหากเดินผ่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สถานที่แห่งนี้เป็นที่เก็บอัฐิของพวกเขา เพื่อเตือนใจคนไทยทั้งชาติว่า ครั้งหนึ่งพวกเขาได้ทำการต่อสู้เพื่อดินแดนของประเทศอย่างสมศักดิ์ศรีในหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทย อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนั้น ตั้งตระหง่านอย่างสง่าผ่าเผย เป็นการยืนยันเรื่องของพวกเขาตลอดไป